สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Astro Soul Compass นะคะ และในวันนี้ เราจะไปแกะรอยพิมพ์เขียวหัวใจ Venus Star Point ใน EP ที่ 2 กันค่ะ ซึ่งใน EP แรก ทุกคนได้รับทราบกันไปแล้วว่า ความรักของพวกเราไม่ใช่เรื่องบังเอิญ วันนี้ใน EP ที่ 2 อาจารย์จะพาทุกคนเปิดวาร์ปทะลุมิติ ไปดูแผนผังดวงดาวที่สลักไว้ในหัวใจคุณ ตั้งแต่วินาทีแรกในวันที่คุณเกิดลงมาสู่ดาวโลกใบนี้ค่ะ ใครจะรู้ว่า คุณอาจจะมีพลังของราชินีผู้ดึงดูด หรือพลังของอัศวินผู้กล้า ซ่อนอยู่ข้างในหัวใจคุณมาโดยตลอด ใน EP 2 นี้ เราจะมาหาคำตอบกันค่ะว่า จิตวิญญาณความรักของคุณเป็นแบบไหน คุณคืออัศวินผู้กล้า Morning Star หรือราชินีผู้ดึงดูด Evening Star พร้อมสอนวิธีเช็คแบบ Step by Step ค่ะ และสุดท้าย เราจะเปิดเผยความลับของจุดมังกร ที่จะทำให้คุณวางตัวได้ทรงเสน่ห์ที่สุดในปี 2026 นี้กันค่ะ เอาละค่ะ เตรียมวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดให้พร้อมนะคะ เราจะไปแกะรอยจากดวงชะตา Birth Chart ของคุณกันจริงๆค่ะ เริ่มแรกนะคะ ให้ทุกคนเข้าไปที่เว็บไซต์ astroseek.com ค่ะ เรามาทำไปพร้อมกันกับอาจารย์เลยนะคะ เมื่อเข้ามาเรียบร้อย ไปที่เมนู Free Horoscope ค่ะ แล้วเลื่อนลงไปด้านล่างนะคะ เห็นคำว่า Astro Calendar ไหมคะ กดไปที่ Ephemeris ค่ะ แล้วเลือก Venus Cycle ค่ะ เราจะเข้าสู่หน้าตาของ Venus Cycle Calendar นะคะ ที่ช่อง Display ให้เรากดเลือก Annual Calendar แล้วถัดไปจะเป็นช่องให้เราใส่ปีคศที่เราเกิดค่ะ เมื่อใส่เรียบร้อยให้กดโอเคเลยค่ะ ก็จะโชว์เป็นตารางของ Venus Cycle Calendar ขึ้นมานะคะ ให้เรามองหาคำว่า Morning Star กับ Evening Star ค่ะ แล้วดูว่าอยู่ที่ราศีไหน ให้เราหาจุด Venus Star ก่อนวันที่เราเกิดค่ะ ดูซิว่าไปตกอยู่ในราศีอะไรและบ้านไหนของคุณ ถ้าใครดูตารางแล้วงงนะคะ อาจารย์มีเทคนิคทางลัดที่อาจารย์ใช้บ่อยๆค่ะ โดยดูจากใน birth chart เราเลย ให้เรามองหาดาวดวงอาทิตย์นะคะ แล้วก็มองหาดาวศุกร์เราค่ะ ดูซิว่าดาวศุกร์เราอยู่ตรงไหนนะคะ ถ้าดาวศุกร์เราอยู่ทางซ้ายมือของดวงอาทิตย์ นั่นหมายถึงว่ามีองศาน้อยกว่าดาวอาทิตย์ คือหรืออยู่ในราศีก่อนหน้าดาวอาทิตย์นะคะ หรือมองง่ายๆเลย ดาวศุกร์จะอยู่ซ้ายมือก่อนดาวอาทิตย์ นั่นคือดาวศุกร์เขาขึ้นก่อนดาวอาทิตย์นะคะ คุณจึงเป็น Morning Star หรือนักรบอัศวินผู้กล้าค่ะ แต่ถ้าดาวศุกร์ของคุณอยู่ทางขวามือถัดจากดวงอาทิตย์ไปนะคะ หรือมีองศามากกว่าดาวอาทิตย์เมื่ออยู่ในราศีเดียวกัน หรืออยู่ในราศีถัดไปจากดาวอาทิตย์นะคะ นั่นคือดาวศุกร์คุณจะอยู่ในทิศทางตามเข็มนาฬิกา แสดงว่าดาวศุกร์คุณเกิดหลังจากที่ ดาวอาทิตย์ตกเรียบร้อยแล้ว คุณจึงเป็น Evening Star นักรัก หรือราชินีผู้ดึงดูดค่ะ เมื่อคุณทราบแล้วว่า ดาวศุกร์คุณเป็น Morning Star คืออยู่ในทิศทวนเข็มนาฬิกาทางซ้ายมือ ก่อนดาวอาทิตย์จะขึ้นนะคะ แสดงว่าสไตล์ความรักของคุณคือ รักแรงชัดเจน พร้อมพุ่งชนเพื่อความรักค่ะ แต่หากดาวศุกร์ของคุณอยู่ทางขวามือจากดวงอาทิตย์ ในทิศตามเข็มนาฬิกา คุณก็คือ Evening Star นักรัก ความรักของคุณจะสวยสง่า มีพลังแห่งแรงดึงดูด และเป็นความรักที่มั่นคงค่ะ และนี่ก็คือช่วงที่สำคัญที่สุดของ EP นี้กันค่ะ เราจะมาเปิดเผยความลับของจุดมังกร ทำไมต้องเป็นจุดมังกร ทุกคนจำได้ไหมคะ ในวันที่ 6 มกราคม 2026 นี้ ดาวศุกร์ได้ทำจุด Star Point คือไปจุมพิตกับดาวอาทิตย์ทิ้งรอยแสงไว้ในราศีมังกรค่ะ และพลังงานนี้คือการจัดระเบียบหัวใจใหม่ ใครที่เคยมีแผลเป็นในเรื่องความรัก หรือรู้สึกว่าชีวิตรักไม่มั่นคงมานาน จุดมังกรนี้จะเข้ามาช่วยสร้างโครงสร้างใหม่ ให้ความรักของคุณแข็งแรงขึ้นค่ะ แต่มันมีความลับซ่อนอยู่ค่ะ หากใครที่มีดาวศุกร์เดิมในดวงชะตา เชื่อมโยงกับราศีมังกร คุณจะได้รับพลังคูณสอง เพราะนี่คือจังหวะที่จักรวาลจะมอบรางวัลแห่งความพยายาม ให้กับคุณ ราศีมังกร คือสัญลักษณ์ของความเพียรพยายามและความสำเร็จในระยะยาวค่ะ และบ่งบอกถึงความมั่นคงยืนยาวถาวร ฉะนั้นเมื่อดาววีนัสไปทำจุดแสงทิ้งไว้ในราศีมังกร เมื่อวันที่ 6 มกราคมที่ผ่านมานี้ จึงไม่ใช่แค่ความรักแบบฉาบฉวยค่ะ นับจากนี้ไป นี่คือการทำสัญญากับจักรวาลว่า จากนี้ไปคุณจะรักตัวเองให้มาก จนกว่าจะเจอความสัมพันธ์ที่มีค่าและมั่นคงจริงๆ ใครที่เจ็บมาเยอะ จุดมังกรนี้คือจุดที่คุณจะ ลุกขึ้นมาใส่ชุดเกราะทอง แล้วเริ่มต้นใหม่อย่างสง่างามที่สุดค่ะ ตอนนี้ทุกคนคงรู้แล้วนะคะว่า ตัวเองเป็น Morning Star หรือ Evening Star และจุดมังกรมีผลกับคุณยังไง คอมเมนต์บอกอาจารย์หน่อยนะคะว่า คุณ มี Venus Star อยู่ในราศีอะไร และคุณเป็น นักรบ Morning Star หรือเป็นนักรัก Evening Star คะ ใน EP ที่ 3 EP หน้า อาจารย์จะมาเจาะลึกความหมายของแต่ละราศี ที่ Venus Star Point ของคุณไปตกอยู่ค่ะ หาก Venus Star Point ของคุณตกอยู่ในราศีมังกร หรือราศีตุล ชีวิตรักคุณจะเป็นยังไง หลายคนอาจจะสงสัยว่า ทำไม รู้ แค่ Morning Star กับ Evening Star ยังไม่พอ เรายังจะต้องรู้ราศีด้วยเหรอคะ ใช่ค่ะ การรู้ว่า เราเป็น Morning Star หรือ Evening Star นั่นเปรียบเสมือน เป็น DNA หรือสัญชาตญาณของคุณค่ะ เป็นตัวตนภายใน ว่าคุณขับเคลื่อนความรักของคุณ ในลักษณะพุ่งออกไป หรือดึงดูดเข้ามาค่ะ แต่การที่เรารู้ว่า Venus Star Point ของเรา อยู่ในราศีไหน นั่นคือ เสื้อผ้าหรืออาวุธที่คุณสวมใส่ค่ะ เป็นวิธีการแสดงออกในสไตล์ความรักของคุณ เช่น หากคุณเป็นนักรบ Morning Star ที่กล้าหาญ แต่จุด Star Point ไปตกอยู่ในราศีมังกร คุณจะเป็นนักรบที่ ใจเย็น มั่นคง และวางแผนเก่ง ไม่ใช่พุ่งชนแบบไร้สติค่ะ ดังนั้น การที่คุณ รู้ว่า Star Point ของคุณอยู่ในราศีไหน จะช่วยปรับจูนเสน่ห์ของเราให้ทรงพลังมากขึ้น อาจารย์จะยกเป็นตัวอย่างเปรียบเทียบให้ดูง่ายๆนะคะ กรณีถ้าคุณเป็น Morning Star แล้ว Venus Star Point คุณตกอยู่ในราศีมังกร คุณเป็นนักรบที่สร้างอาณาจักรค่ะ รักใครแล้วสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อคนคนนั้น แต่ถ้าคุณเป็น Evening Star แล้ว Venus Star Point คุณอยู่ในราศีมังกร คุณจะเป็นนักรักที่ทรงอำนาจค่ะ เป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดคนที่มีโปรไฟล์ดี หรือดึงดูดความสัมพันธ์ที่พึ่งพากันได้ แบบนางพญาที่ทรงอำนาจ ทีนี้เราก็จะเห็นข้อแตกต่างของการที่เราได้รู้ราศี มันจะเจาะลึกลงไปในรายละเอียดของความเป็นรสนิยม หรือลักษณะสไตล์การสื่อสารความรักของคุณนะคะ ที่สำคัญที่สุดเลย การที่เรารู้จุดนี้ว่า Venus Star Point เราอยู่ในราศีไหน จะช่วยให้คุณเลิกพยายามที่จะเป็นคนอื่นค่ะ ใครที่มาบอกว่าเขาชอบให้เราเป็นคนขี้อ้อน แต่ถ้าคุณเกิดมา คุณเป็นนักรบสายลุย ความขี้อ้อนอาจจะทำลายเสน่ห์ของคุณลงก็ได้ค่ะ ฉะนั้นการรู้ Venus Star Point ในราศีไหน จะทำให้คุณกลายเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่น่ารัก ทรงเสน่ห์ และมีพลังมากที่สุดค่ะ แล้ว EP หน้า EP ที่ 3 นะคะ เราจะไปเปิดพิมพ์เขียวเจาะลึกรายละเอียดของราศีที่ Venus Star Point ของคุณตกอยู่ค่ะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ แล้วเราจะมาพบกันต่อใน EP ที่ 3 ค่ะ